สวัสดีนะครับ วันนี้อยู่กับช่องแจ่มแก๊สซิ่งนะครับ วันนี้ก็เราก็ไปรับรถมาใหม่นะครับนี่เป็นอีแตนนะครับอีแตนดำนะครับนี่ นี่ก็จะประมาณนี้เลยครับนี่สวยนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวไปถึงบ้านเดี๋ยวผมจะเอ่อรีวิวให้ดูนะครับ นี่นะครับ สวยนะครับ อันนี้เป็นรถของป้าผมนะครับ ก็คือจะผมเอามาใช้ด้วยนั่นแหละ จะซื้อบังฝุ่นใช้ไหมนะครับนี่ แล้วก็ คือแต่งไม่ได้ครับ ไม่ใช่รถเราเนอะรถป้าเราแต่งไม่ได้ครับนี่ อันนี้ไฟที่อันนี้ไฟก็ผมสั่งมาให้แกนะครับนี่ สิบดวงนะครับ สวยๆนะครับ ตอนนี้ก็ เราน้ำมันนะครับ น้ำมัน น้ำมันหมดนะครับ ขับมาน้ำมันหมด ก็ เนี่ยสเปคนี้นะครับ อันนี้คือผมเอารถ ผมเอารถไปให้เขาทำนะครับ คือเอารถเก่าอ่ะ คือเอาเอารถคันเก่านะไปให้เขาทำคือเอาคัสซี เอาคัสซี เอาคัสซี น่าน่าจะเอาแค่แค่คัสซีครับนี่ คือเอาแค่คัสซีครับไปให้เขาทำครับนี่ ก็คืออันนี้เป็นคัสซีตรงนะครับ เป็นอีแตนรุ่นเก่านะ อีแตนรุ่นเก่านะครับ คือเอาไปให้เขาใส่ใหม่นะครับ คือเอาไปให้เขาทำใหม่นะครับ ก็ ราคาก็ แสนแปดนะครับแสนแปดจบที่แสนแปดเลยครับยางใหม่ครับยางใหม่สี่เส้นเพลาลอยนะครับดำ ก็ดำนะครับก็ราคา แสนแสนแปดนะครับแสนแปดนี่ ก็จะประมาณนี้นะครับได้ประมาณนี้เลยเนาะแสนแปด ก็ ช่างเขาบอกว่าขนได้ประมาณห้าหกตันนะครับ ยกได้ครับนี่ดำนี่ คือกระบอกใหญ่นะครับ กระบอกใหญ่แกนน่าจะ สามนิ้วนะครับ แกนเดี๋ยวผมไปเดี๋ยวผมไปเดี๋ยวถึงบ้านเดี๋ยวผมถ่ายดูนะครับ อีกรอบหนึ่งตอนนี้ก็รอน้ำมันนะครับ <laughs> คือไม่ได้เปิดน้ำมันดูนะครับ อยู่ร้านช่างไม่ได้เปิดดูนะครับ นี่ก็สวยๆแล้วนะครับนี่ นี่นะครับก็คือ รถอีรถอีซิ่งนะครับ คือเราก็ ไม่ มันเราก็ไม่ควรติเขานะครับ เพราะว่ามันเป็นรถมือสองเนาะมันไม่ใช่ คือมันไม่ใช่มือหนึ่งอะครับ ก็คือเขาทำยังไงเราก็ต้อง เอ่อรับได้นะครับ รับได้ก็คือ เราเอารถเราไปให้เขาทำนะครับ นี่นะทะเบียนเก่ามันนี่อีแต่นี่นี่ทะเบียนเก่า นี่นะครับ นี่ นี่เกียร์เกียร์ก็เปลี่ยนคือเขาซื้อคืออันเนี้ยรถคันนี้คือทำใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งเพิ่มเกียร์แล้วก็เฟื่องเอ้ยเออเพลาเพลานะครับเพลาลอยใส่เพลาลอยมานะครับนี่ นี่ แล้วก็ ดำนะครับ ก็คือราคาแสนแปดเนี่ยคือผมว่า ก็โอเคนะครับ ก็โอเคนะครับ ถ้าซื้อใหม่ก็ถ้าสเปคเนี่ยถ้าซื้อใหม่ก็ประมาณ ผมผมผมว่าเกินสองห้านะครับสองห้าเกินสองห้าแน่นอนครับ เพราะว่ามันเป็นตัวสูงนะครับ ถ้าถ้าเป็นคัสซีพวกกระบะนะเป็นคัสซีกระบะ ถ้าเป็นคัสซีกระบะก็ ราคาสองแสนห้านะครับเพลาลอย ถ้าร้านที่ผมไปทำนะ เนี่ย เพลาลอยนะครับ เพลาลอยแล้วก็ ยางใหม่ทั้งหมดเลยครับใหม่ทั้งหมดเลย เอ่อก็อยู่ที่ราคาสองแสนห้านะครับดำ ดำก็แล้วแล้วแต่เราจะเลือกเอาครับจะดำจะจะเกียร์ปั่นหรือว่า ไฟฟ้าก็ได้นะครับแต่ผมเลือกเป็นเกียร์ปั่นนะครับ ถ้าดำก็ นี่นะครับ ดำก็ ใส่ ใส่อันนี้ ใส่อันนี้เกียร์ว่างครับใส่ตรง slow เนี่ยเป็นว่าง ใส่ slow เป็นว่างแล้วก็ใส่นี่ไปตรงเกียร์ถอยนะครับแล้วก็ยกขึ้นได้เลยครับ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับ พวงมาลัยก็ power นะพวงมาลัยผมเปลี่ยนใหม่นะครับนี่คือ คือ ใหม่ทั้งหมดนะครับนี่คือใหม่ทั้งหมดแล้วก็เปลี่ยนกับเดิมๆแค่เนี่ยอันนี้นี่เดิมๆนะครับนี่เดิมๆนะครับนี่ แต่แค่แค่ทำสีใหม่ขัดสีใหม่แล้วก็คัดซีนะครับคือเดิมๆรถเนี้ยก็คือ มีแค่คัดซีแล้วก็เนี่ยหัวแล้วก็เครื่องนะครับนี่ ก็มีแค่นี้นะครับ เนี่ยมันก็ประมาณนี้นะครับ แต่เขาก็ใส่ให้ใหม่นะครับนี่ไฟไฟนี้เราซื้อเองนะครับนี่ สิบดวงครับสวยๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู นี่นะครับ ในไฟเลี้ยวเป็นไฟเลี้ยวนะครับนี่ เห็นไหม นี่อันนี้คือผ่าหมากนะครับ คือถ้าพูดพูดถึงอะถ้าอีแตนถ้าถ้าถ้าทำอีแตนอะ คือมันจะไม่มีผ่าหมากนะครับ เนี่ย คือผมเห็นอีแตนทุกคันอะคือจะไม่มีฝาหมากนะครับแล้วแต่เราจะสั่งเองนะครับอันนี้แต่อันนี้เขาทำให้นะครับเพราะว่า <laughs> เราซื้อไฟ ไฟข้างบนมานะครับเขาก็จำเป็นต้องทำนะครับ ก็เพื่อนๆลองดูนะครับว่าสเปคนี้เอ่อราคาแสนแปด โอเคไหมครับเดี๋ยวไปถึงบ้านเดี๋ยวผมดำให้ดูนะครับก็ ไปเดินถึงบ้านเดี๋ยวเดี๋ยวดำให้ดูนะครับตอนนี้ก็รอน้ำมันนะครับ ถึงบ้านแล้วครับ สวัสดี นี่ ก็ถึงเรียบร้อยแล้วครับนี่ ก็เครื่องเป็น สิบสี่แรงครับ สิบสี่แรง อาร์ ที สิบสี่ plus นะครับวิ่งดีเหมือนกันครับ เบรกฮัมมาได้ทั้งหมดนี่ เติมเบรกติด
ไม่เป็นไร
นี่ก็
ไปเติม
ไฟนะครับสิบดวง สวยๆนะครับ
เย่มีการอะไรอีก
ในธรรมดาที่ไหน ถ่ายเสร็จเราต้องถ่ายลงทำเสร็จเราต้องถ่ายลงรถเรา นี่ฮะ นี่เกณฑ์
ลำกระบอกใหญ่นะ
ใหญ่ แกนก็สามนิ้วแล้วนี่ แกนสามนิ้วแกนใหญ่มากครับ กระบอกยกก็ยกได้ประมาณ สี่ห้าตันนะครับนี่ก็เป็น กระบะโอ้สีชมสีสีส้มนะครับ สีก็เป็นสีเขียวสีม่วงสีขาวตัดนะครับสีบอล ก็ใครสนใจนะครับนี่ครับก็อูนี่นะครับตามนี้นะครับ คนเหล็กการช่างนะครับ นี่ก็เป็น อันนี้ พี ที โอ นะครับตัวนี้ ยกเวลาดำยกนะครับอันนี้ก็เป็น ปิดเปิดไฮดรอลิกนะครับ ขึ้นก็ขึ้นลงก็ลงนะครับเอาลงก็ นี่ครับลงลงนะครับนี่ ก็ นี่ ก็รู้สึกว่า ก็ช้านิดหน่อยนะครับลงช้านิดหน่อยขึ้นช้านิดหน่อยนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เรื่อยๆก็ คันเร่งเราก็ต้อง ตัดออกอีกนะครับเพราะว่า มันจะได้เหยียบสุดนะครับวิ่งดีเหมือนกันครับ สมมติ สมมติอะไรนี่น่ะ เวลาสมมติวิ่งสมมติจับแน่นๆหน่อยเด้อ
จับไว้ถูอะไร
จับนั่นแหละจับเวลาจับแน่นๆหน่อย
อืม
เพราะว่าถ้ามันตกหลุมอะไรเนี่ยมันเมื่อมันน่ะมันจะแกว่ง
จะแกว่ง
มันเป็น power นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็รายละเอียดก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันเป็นรถ อย่างว่าเลยรถรถเก่านะครับไม่ใช่รถใหม่ คือรถเก่านะครับ
ต่อไปทำไม
นั่นเลยเก่าไปทำใหม่ ก็ อย่างว่าแหละครับมันเป็นมันไม่ใช่รถใหม่นะครับ
บ้านไทยอ่ะอาจารย์
โอ้ ไปถ่ายอยู่
อ๋อ
ถ่ายอยู่อันเก่าก็ถ่ายอยู่นะครับที่ว่าเอาไปทำใหม่ๆก็ไปดูได้นะครับผมผมก็เอาลงแล้วครับ นี่เป็นกระบอกนะครับนี่ นี่เป็นแกนแกนสามนิ้วนะครับนี่ยกได้สูง ยก ผมไม่รู้ว่ายกสุดได้แค่ไหนนะเดี๋ยวยกให้ดูอีกรอบหนึ่ง ท่านมาลองเลิกมาติท่าน ไปเลิกบานกับพวกพนักป่ะ
แค่นี้แหละพอแล้ว
ยังยังไม่สุด
ยังยังได้อีกอยู่ ระวังมันจะชนท้ายนะ
ไม่ชนมันไม่ถึงหรอกทั้งหมด นี่ก็เป็นสตาร์ทมือนะครับ ก็นี่อันนี้ก็จะเป็นเกียร์ฝากนะครับแล้วก็เอามาตรงเกียร์ถอยนะครับนี่ เกียร์ถอยนะแล้วก็ยกเลยครับ เปิด เปิด พี ที โอ นะครับแล้วก็ยกเลย ครับ มันก็ขึ้นเลยครับนี่ เดี๋ยว นี่นะครับเนี่ยยก ปึ๊บขึ้นเลยครับ ไม่ต้องเหยียบคลัตช์ก็ได้นะครับ ไม่ต้องเร่ง นี่แค่นี้แหละตัวพอดี เดี๋ยวดับก่อนนะครับ อ่าอะไรบักไฟเลี้ยวจ้ะ นี่นะครับ สูง อันนี้ไม่แน่นะทั้งหมดเนาะ
อืมสุด
กี่มันเธอ เขาไม่ได้ทำอันนี้มาให้นะครับถ้าทำไอ้ตรงที่กันมาให้เงี้ยนะมันจะ
คือตัวกัน
นั่นแหละตัวกันถ้าถ้าใส่ตัวกันมาให้ก็ จะไม่กลัวหงายนะครับแต่ว่าอันนี้เรากลัวกลัวหงายก็เลยยังไม่ยกก็ได้แค่นี้แหละเอาแค่นี้แหละพอดีแหละเนาะแค่นี้ก็ลงหมดแล้วเนาะ
เว้ย อะไรจะลง
ท้ายกับชนดินนะเห็นไหม
อืม
เห็นไหม สวยอยู่นะครับสวยโอเคเลย ก็ใครสนใจนะครับก็ ติดต่อได้ครับเนี่ยตามเบอร์นั่นเลยครับผม ข้างๆนะครับคนเหล็กการช่าง ก็อยู่ที่บ้านตะจงนะครับ บ้านตะจง สุดยอดนะครับคันนี้ สวยนะครับถ้าใส่นาซาด้วยโหสุดยอดสุดจัด บางฝุ่นยังไม่ได้ใส่นะครับ ก็เอาแค่นี้ไปก่อน เนาะต้องว่า ซื้อบางฝุ่นใส่ไหม ฮะ โอ้อันนี้เขาไม่ได้พ่นสีให้เดี๋ยวนี้ มันพ่นไม่ได้เนาะ
โอ้ยฝนมันไอ้นั่นน้ำมัน ครับน้ำมัน
นั่นเลย
มันยังติดอยู่เลย
ครับนี่ทั้งหมดจานบีอัดตรงนี้มันมีมันมีสองรูนี่
อืม
ฝั่งโน้นกับฝั่งนี้ ก็ใช้ ค่อยอัดตอนใช้งานนู่น
โอ้ยอันนี้เขาอัดมาให้แล้ว
น่าจะได้ใช้ตอน น่าจะได้ใช้ตอนคนข้าวเลยเนาะ ครับก็สำหรับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับก็ เจอกันใหม่นะครับคลิปหน้านะครับ ก็สวัสดีนะครับ